ชอล์ก
สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆนะคะ ก็ตื่นเต้นกับกระดานดำมากเลย ตอนนี้คุณครูเดียกำลังแจกชอล์กให้คนละสีใช่ไหมคะ
Got only one ทำไมชอล์กสีม่วงมันหักหมดเลยอ่ะ จริงๆนะเนี่ยแม่เดียไม่ได้โกหก
เพราะสีม่วงมันเป็นสีแห่งการอกหักแต่
ไม่เป็นไรหักอะไรก็ได้
เอาใหม่ได้ไหม
แล้วเนา
ไม่ได้ อันนั้นแหละ
ลาลินอยากได้ใหม่
เออ มันหักมันก็เรียนมันเขียนได
ไม่อยากใช้หัก
Where's my yellow?
้
แน่ใจเจ
อ่ะ
นี่
อ่าเก่งมาก
ชื่อเลโอเหรอ
อยากเขียนอะไรเขียนเลย อยากทำอะไรทำเลย
ใจ เขียน
อ่า
วาดรูปก็ได้
You can draw whatever you want. You can do whatever you want.
หักก็ไม่เป็นไรหักไม่เป็นไรหักไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ลาลินยังใช้แบบหักเลย
แล้วมันลบ นั่นดิ
ตอนนี้เรากำลังตื่นเต้นกับกระดานใหม่ที่เพิ่งจะทำเสร็จ แล้วก็เด็กสามารถเด็กๆสามารถวาดรูปฟรีสไตล์ตะวันขาดนอหนูไปตัวหนึ่งลูกนอหนู
นี่
ตออะตะวออะนอวัน
Wow! Look amazing. What is it?
นอหนูครับอุ้ยตัวหนังสือเลโอสวยมากเลยเลโอเขียนคำว่าอะไรเลโอฟุนาซากิ
นี่ชื่อลาลินเป็นภาษาอังกฤษ
ลาลินก็เขียนชื่อตัวเองทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
ว่าพระอาทิตย์สิ
พี่ลาลินก็วาดพระอาทิตย์ได้
คนใหญ่
ดูพระอาทิตย์ของพี่ลาลินนะ
หอหอ อ่ะพระอาทิตย์ของพอใจเป็นยังไงดูสิ
หออหอ
ต้องมีตาด้วยนะ
เอ่อต้นหอนะ เล็กๆหน่อยลูก
ก็หออหอ
เลโอเขียนหอหีบให้เมลฟินดูสิ
หอหีบ
I say
หอหีบหออหอ
นี่
นี่หอหีบอ่าเขียนตามเขียนตามได้ไหมคะ
พี่ลาลินสวยไหม
อ่ะ You put it inside. Yeah, you have to work up this.
แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้
ใช่แล้วเก่งมากออ่างอุ้ยครูเดียครูเดียดูเมลฟินเขียนอะไรเมลฟินเขียน
อ่ะคุณครูบอกเขียนคำว่าอะไร
อู้ตัวหนังสือครูเดียสวยมากเลย
คุณครูบอก
คุณต้องบอกเหรอ
ไม่ไม่กินพื้นที่ลูก สองคนสองคน
อ๋ออยากเขียนตามคำบอก ได้เลยต้นไม้
แม่อันนี้อ่านว่าอะไร
ต้นไม้ใครเขียนต้นไม้ได้ก่อนต้นไม้
ฟังฟังครูเดียบอกต้นไม้
ต้นไม้
เขียนต้นไม้
ตอ
นี่ต้นไม้เหรอ โอ้ยมันใหญ่ไปแล้ว
ไว้ก่อน ไม่ต้องใหญ่ขนาดนั้นลูก
ต้นไม้ เขียนต้นไม้
โอเค
ตอนอตนไม่โท
นี่นี่ลองดูนี่ของเรานี่บริเวณของเรา
ใครต้นไม้ได้ก่อนต้นไม้
เดี๋ยวเขียนต้นไม้
อ้าวลาลินได้ต้นไม้กับเขาด้วยเว้ย
เลโอเร็วๆเขียนต้นไม้
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
พี่แม็ก the first one ต้นไม้
นี่ต้นไม้
อ้าวลาลินต้นไม้ลาลินลืมตัวนี้ลาลินจะ
ไม่มีไม้โทอ่ะนิดนึงนะ
ลาลินลืมไม้โทเหมือนของพี่แม็กเนี่ยมีไม้โทด้วยแล้ว
อ่ะส่งไม้โทหน่อย
ไปเด้อ
ได้ต้นไม้ไหม
เราว่าไม่เป็นอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ว่าไม่เป็นอ่ะ
วาดเลยวาด
อ่า
ไปเปลี่ยนเป็น
ได้เลยวาด
ผมถูกใช่ไหมครับ
ว่าไม่เป็นอ่ะ
Yeah, very good.
เสร็จแล้ว
อ่ะ we sit on the floor.
อยากไปไอ้นี่อ่ะ
อ่า
ที่หมีป่ะ
this one is okay. อ่ะ okay, this one
ป่ะกระบุง
and he she sits and how about we?
ที่ ไหน อยู่กระกง
หมีอ่ะ
Are you sure?
We how many people?
อันนี้อ่ะ
Huh?
แต่เป็นเจ้าหญิงอ่ะ
Sit.
เอาแล้วหญิงอย่างนั้นเหรอ
You right.
We we is how many people we?
ปลาหมึกลาลินเขียนปลาหมึก No No
นี่นางเงือก
S.
อ่า
I say it's like a เอานางเงือก
อันนี้เจ้าหญิงเหรอ
We have two group like uh, if I have um I you
เร็ว คิดว่านี่คืออะไร โอเคไม่เรียว
แล้วก็เป็นผมยาว
No เพิ่งจบไปเมื่อกี้
หลับพันเซล
Rapunzel for this group
วิ่
and อ่ะ
ง
อันนี้
ได้ได้มันมันจะใช้พื้นที่เยอะเกินไปลูก
ได้ทั้งกระดานเลย
แม็กแม็กนั่นน่ะดูกรุ๊ปนั้นน่ะใช้เหมือนกัน แล้วสามตัวนั้นใช้ มี
For this one was like a we eat I eat you sit I sit we read
S he sits
น่าสนใจ
okay like this but for she he it
โอ้ พอแล้วลูกพอแล้วลูกอืม
she eat
เหลือที่ให้พี่เลโอบ้าง
like this he eat oh no sorry sorry it's just like a sit read
นั้นตัว อะไร
ลาพันเซลไง
get that what's the difference
ลาพันเซลของ อันนี้พี่เหลียวอัน นี้พอใจ
for this group no S behind like for this group you have
นี่นี่ นี่นี่ว่าตรงนี้ว่า
she is he is it is and he sits it sits and it reads like that
คนถือ ป้าย
อืม
now your turn
เรือเรือว่า
I need a copy.
No, you have to write a new sentence.
Just make a
They
Can I have other color?
จะได้มี
No.
they jump
โอ้ยอย่าไปโดนของพี่สิลูก
they jump
ขอยืมหน่อยค่ะขอยืมหน่อยค่ะ
They jump.
มาโดนของพี่ทำ
ขอโทษค่ะขอโทษพี่ด้วยค่ะ ใช่ไหมครับอยู่ด้วยกันมันมันก็ชนกันบ้างอะไรบ้างค่ะต้องใช้พื้นที่เยอะค่ะ
they jump
เกินไป
อ่าอ่าแมฟฟินขอกระดาษไปลบหน่อย ขอผ้าไปลบหน่อย ต่อเลยเนื้อที่ของหนูหมดแล้วแมฟฟิน
We jump
อ่าลบหน่อยครับ
They jump.
อืมอย่าไปโดนของเลโอนะ
We jump
โดนแล้ว
It's correct.
ไม่ได้โดน
Yeah, it's correct. Uh,
So what?
we It's not, it's not N. Yes, correct.
David.
Jenny.
I don't think it's supposed
Jenny.
Jenny is the name of someone else.
Yeah, but but
Jenny, it should be,
about this.
look at the
ว่าคำว่าดวง
What? Jenny.
โอเคค่ะ
และ
Okay, Jenny sits.
ใจ
นี่มันต้องเป็นตัว I ไหมลูก
Jenny was supposed to be the first group or the second group?
Second
Yeah, so
<laughs> Jenny.
Ah, no!
What?
I was wrong the first time.
Jenny.
ห้าเขียนคำว่าห้าไม่โท
You ruined my poetry.
หอ อาหาไม่โท
Jenny.
ห้าใส่ไม่โท
Jenny.
ใส่ไม่โท หนูเขียนไม่โทเป็นไหมคะ
โอ๊ยไม่เอก I was right.
เป็นหา ถ้าแม่เอกเป็นหาหออาหาแม่เอกหา
Jenny.
หออาหาไม่โทใส่ไม่โทสิ
ออกหา
นี่สวยไหม
หออาหาไม่โทห้า
อ่ะลืมมันที่เขียน
นี่คือ
ไม่โท ไม่โท
นี่ในวงกลมนี้
ไม่โทอ่ะเดี๋ยวเขียนให้ดู
I U
You, we,
V
they,
V
he,
He
she,
She
it.
It
One more time. I,
I
you,
U
we,
V
they,
They
he,
He
she,
She
it. Now your turn.
I we
I,
I
you,
U we
they,
they
he,
he
she,
she
it.
it
And it, they,
Oh.
it,
E
you,
U
he,
He
we,
We
she,
she
I,
I
we,
we
they,
they it
it,
she
she,
he
he,
we
you, you, สนุก
you
I,
I
we,
we
they,
they she
he, good job.
he she
She,
it
it,
I
I, good job. You,
you
you,
we
we, they.
they
โอ้ยเก่งมากเล
เย
ย
้
And like uh, you know about the alphabet, right? And this is,
A B C D E F G H I J K L M
oh, very good. This one we go.
A B C D E F G H I J K
This is the letter is A, right? And how do how do we sound this one?
A
A,
A F ให้ ปากลาลินน่ะ
A, okay. B,
ให้ปากลาลินน่ะสิ
B, B, okay. C,
ให้ปากลาลินมีของจริงๆ
K, okay. A, F, F. You, you know apple?
แต่แต่
A, B, C, and then this one
B
D, and how we sound? D, D. Little say.
Is that even a D or is that a, just a rabbit?
Is this not a rabbit? So it's okay. It's a D. Ah, okay. I remember right wrong. D. Okay, D. A, B, Z, D, F, B,
A B C D E F G K I.
D. You know about the, uh, the alphabet, right? You know about the letter?
Yes.
Okay. Oh my God.
I know the Z.
What is the next?
A B C D E F G. No, I mean F F.
No, this is a E.
A B T B
Yeah. And today we're gonna like a one two เอาออกก่อนอันนี้ออกก่อน
E.
It's like a F G M
Jam, jam,
Jam J M
jam, jam,
Jam H M
ham,
Ham H
ham,
Ham T
ham.
Ham. Very good. And this one A D we call
Dad, dad,
add add yeah D add dad B
dad, bad,
add bad sad and
bad, cat.
cat. Good job. มีอีกไหม Do you have more?
No.
Art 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 A T.
What about cat?
This is to be like this. A T at
ของลาลินมีหัวใจ
เลโอ ลาเรียนเงียบก่อนลาเรียนเขาเขาเรียนอยู่ at
Can you be quiet?
อย่าลาเรียนมี quiet
อ่า
มี quiet นะคะ at K at
Cat.
cat K at
Cat.
cat โอ้ยเราใครจะสำนักใครสำนักใส่น้องโอ้
Cat. น้ำมันโดน